แฟนเป็นคนเข้าห้องน้ำนานมากค่ะ เข้าทีหนึ่งไม่ต่ำกว่า2 ชั่วโมง วันนี้ที่ตัดสินใจมาตั้งกระทู้เพราะไม่ไหวแล้วจริงๆค่ะ เมื่อเช้าตอน7 โมงเช้า แฟนเดินเข้าห้องน้ำจนผ่านไปตอนนี้10 โมงกว่าแล้ว แฟนยังไม่ออกจากห้องน้ำเลยค่ะ ทำยังไงดีคะ พ่อเราต่ำๆ3 ชั่วโมงค่ะ เข้าไปอ่านไลน์ไม่รู้แอบไปคุยกับเมียน้อยหรือเปล่า แม่ก็ตะโกนด่าทุกวัน มึงตายในห้องน้ำละมั้ง บางทีเราก็ลืมไปเลย ว่าพ่ออยู่บ้าน ลองติดกล้องวงจรปิดดูครับ ว่าเขาทำอะไร ถ้าไม่ชักว่าวก็อาจจะคุยกับกิ๊กอยู่ก็ได้ แฟนเราเข้าไปชักว่าวอะแบบนั้น ถ้าเปิดเสียงฝักบัวกลบน่าใช่เลย นั่นขนาดนั้นต้องเดินไปช่วยแล้วล่ะครับ2 ชั่วโมง หลุดติดมือกันพอดี ข้างบ้านก็มี นานจนเมียแกเรียกไปแอบฟัง ว่าผู้ชายทำอะไร สรุป ดูหนัง ดู YouTube เล่นเกม เลยถามว่าทำไมต้องไปดูในห้องน้ำ แกบอก นั่งข้างนอกเมียก็กวน แนะนำให้ทุบผนังออกค่ะ ติดกระจก 360 องศาไปเลย เขาอยากทำอะไรให้ทำไป ถ้าเราว่างๆก็นั่งดู อารมณ์แบบดูสารคดีสัตว์โลกค่ะ นี่ก็อยากทำกับผู้ชายที่บ้านเหมือนกัน บางทีรอเข้าห้องน้ำทีหนึ่ง แทบจะต้องวิ่งไปขี้ในป่าลำใหญ่ ผมก็เข้าห้องน้ำนานนะ ไม่ต่ำกว่า2 ชั่วโมง เข้าไป ขัดห้องน้ำ ล้างจาน ซักผ้า อาบน้ำให้แมว โถโถ พ่อบ้านใจกล้า เรื่องนี้อธิบายไม่ยากครับ เวลาในนรกกับบนโลกมนุษย์มันไม่เท่ากัน เวลาในห้องน้ำก็เช่นกัน เขาเข้าไป2 นาที ภายนอกคือ2 ชั่วโมง ขี้ที่เหม็นยังร่มเย็นกว่าเสียงเมีย ทำเป็นแกล้งเปิดน้ำก๊อกหรือฝักบัวเสียงดังใช่ไหม ถ้าใช่ ก็โป๊ะใช่เลย แฟนคุณกำลังดูคลิปเพื่อชักว่าวครับ แล้วให้เสียงน้ำกลบเสียงครางในคลิป ถามว่าทำไมผมถึงรู้ ก็ผมทำบ่อยอะ แฟนเราไม่เข้านาน แต่เข้าบ่อยมาก เข้าทุกที่ กินปุ๊บเข้าปั๊บ ต่อตรงมาก เรางงมากๆ2 ชั่วโมงดูหนังจบเป็นเรื่องๆ ผมเองก็เข้าห้องน้ำนาน 20 นาทีบวก อยู่กับการนั่งเล่นเกม อาบน้ำจริง 2 นาที เปิดเพลงฟังยังไม่ทันจบเพลงเลย แต่ถ้าที่บ้านมีใครเข้าห้องน้ำเกิน 2 ชั่วโมง กูวิ่งชาร์จประตูละ สันนิษฐานไว้ก่อน ว่าล้มหัวฟาดพื้นแล้วล่ะ แนะนำว่าควรหาถังออกซิเจนแบบพกพาไว้ในห้องน้ำด้วยนะคะ เผื่อเกิดพลาด ขาดอากาศหายใจ แฟนเราก็เข้านานแบบนี้ ล่าสุดมันแอบคุยกับคนอื่นในห้องน้ำ เลวจริงๆ อยากให้เร็ว อย่าให้มันเอามือถือเข้าไปด้วย หรืออีกทางหนึ่ง ทำห้องน้ำกระจกใสไปเลย อ่านแล้วรู้สึกดีขึ้นเลย เมียเราเข้าห้องน้ำแค่ชั่วโมงครึ่งเอง แนะนำให้โทรแจ้งตำรวจครับ น่าจะมีคนตายในนั้น ผิดกับผม ราวกับนรกสวรรค์ เข้าไปอาบน้ำออกมา เมียถาม เข้าไปวิ่งผ่านน้ำมาหรือไงวะ ถ้าเปลี่ยนส้วมมาเป็นแบบนั่งยองดูค่ะ ว่าเขาจะยองได้2 ชั่วโมงไหม ตอนนี้เขาตายหรือยังครับ อัปเดตด้วย ลองโทรไปถามเมียน้อยดูครับ ว่ามีธุระอะไรนักหนา โอกาสที่จะไม่ชักว่าวเท่ากับ 0% ครับ ประสบการณ์จริง เท่ากับ 100%